อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับโตโยต้าวีโก้อันนี้ผมเปลี่ยนเอ่อซ่อมมาดู test หัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนปั๊มนะครับ ปั๊มใหม่นะครับ ปั๊มใหม่ที่ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับที่ว่าไปไล่มาก็ไม่ติดนะครับ ผมถอดมาเช็คอะไรเรียบร้อยตอนนี้ก็เครื่องติด เครื่องติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อก็ค่าหัวฉีดก็สวยอยู่นะครับ ค่าหัวฉีดก็สวยอยู่นะครับ เอ่อพอได้เพราะหัวฉีดมันไม่ได้เปลี่ยนปลายใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ test แรงดันดูนะครับ ตอนนี้ผม test แรงดันสูงนะครับ ถ้า target ต้องการแสนหกนะครับมันได้แสนห้าแสนห้าเก้าได้อยู่นะครับลองดูผมพามาดู เครื่องโตโยต้าวีโก้ เรียบร้อย ติดเรียบร้อยกลับบ้านได้ครับสี่ประตูโอเคจบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผมเช็คไฟเช็คที่นี้เรียบร้อยนะครับ เอ่อหยุดก่อน นะครับ อ่า stop อ่า stop แล้วก็เดินเบานิ่งนะครับเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดู โอเคจบข่าวช่างเต่าบางปะกงรับรถได้เลยนะครับ